สถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดพิจิตรยังคงส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อเกษตรกรในพื้นที่ จนทำให้ชาวนาจำนวนมากไม่สามารถทำนาได้ ขาดรายได้มาเลี้ยงครอบครัว แต่ขณะเดียวกันมีชาวนาจำนวนไม่น้อย ที่ปรับตัวเพื่อรับกับสถานการณ์ภัยแล้ง ด้วยการหันไปปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนตามนโยบายของรัฐบาล อย่างแปลงปลูกมะระจีนของนางถวันพรเรืองสุข ชาวบ้านบ้านบางเพียน หมู่สี่ ตำบลขมัง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ที่พลิกผืนนาจำนวนหนึ่งไร่จากทั้งหมดเก้าไร่ มาปลูกมะระจีนพันธุ์เขียวหยกสิบหก แบบใช้น้ำหยด แทนการทำนาปรังในช่วงหน้าแล้งนี้ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งการดูแลมะระจีนนั้นก็ไม่ยุ่งยาก ให้น้ำวันละหนึ่งครั้งในตอนเช้า ครั้งละหนึ่งชั่วโมง โดยสูบน้ำจากใต้ดินเข้าสู่ระบบน้ำหยด ขณะที่การใส่ปุ๋ยก็จะละลายปุ๋ยไปในถังน้ำหยด แทนการใส่ที่โคนต้นมะระจากนั้นหมั่นดูแลวัชพืชให้ดี เมื่อมะระมีอายุ สี่สิบห้า วันก็สามารถเก็บผลผลิตออกขายได้ โดยมีพ่อค้าจากตลาดสี่มุมเมืองมารับซื้อในราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท ผลผลิตรวมต่อไร่ประมาณ หกหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบรายได้แล้ว พบว่าการปลูกมะระจีนจะสร้างกำไรได้มากกว่าการทำนา
รัฐบาลให้หันมาใช้ปลูกพืชน้ำน้อยอะค่ะ ก็เลยมาปลูกมะระ ใช้มะระพันธุ์เขียวหยกสิบหกอยู่ คำนวณถ้ามันออกเยอะๆมันก็ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยโล หนึ่งไร่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทอะค่ะ
นอกจากการปลูกมะระจีนแล้ว นางถวันพรยังปลูกมะเขือควบคู่อีกทางหนึ่งด้วย นอกจากนี้มีเกษตรกรหลายรายไปศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรแบบใช้น้ำน้อย เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปปรับเปลี่ยนการปลูกพืชในหน้าแล้งนี้เช่นกัน เช่นเดียวกับนางประภาวีเจิมพัก ผู้ใหญ่บ้านและชาวนาหมู่ สิบสอง บ้านหนองไม้สุก ตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง ที่หันมาปลูกถั่วเขียวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดพิจิตรที่ส่งเสริมให้ชาวนาหันมาปลูกพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยในช่วงหน้าแล้ง ทดแทนการทำนาปรัง โดยใช้พื้นที่นากว่า สิบ ไร่ ใช้ระยะเวลาเพาะปลูก สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน ถั่วเขียวก็จะเริ่มออกดอกติดฝัก และเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วัน ก็เก็บผลผลิตไปขายได้ โดยสามารถเก็บผลผลิตได้สองครั้ง ซึ่งจะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อในราคา หกร้อย บาทต่อหนึ่งถัง หรือ สิบหก กิโลกรัม โดยปัจจุบันมีการรวมกลุ่มกับเกษตรกรในพื้นที่ปลูกถั่วเขียวกว่า สองร้อย ไร่
แล้วก็ได้รับคำแนะนำมาจากเกษตรอำเภอและก็เกษตรตำบล เราก็เลยมารวมกลุ่มกันว่าทำยังไงถึงจะลดต้นทุน แล้วก็เป็นการพักหน้าดินไปในตัว ก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควร ก็เลยชักชวนคนอื่นมาทำด้วย
สำหรับจังหวัดพิจิตรถือเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่รัฐบาลขอความร่วมมือในการงดทำนาปรัง ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำแผนชุมชนตามความต้องการของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งดำเนินการจัดทำแผนชุมชนใน สิบสอง อำเภอ แปดสิบหก ตำบลครบถ้วนแล้ว และมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการเกือบ สามหมื่นห้าพัน ครัวเรือน โดยแบ่งเป็น สี่ โครงการ ได้แก่ปลูกพืชใช้น้ำน้อย การปศุสัตว์ การประมง และการปรับปรุงบำรุงดิน ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่หลายรายประสบความสำเร็จในการหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อย รวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงครอบครัวในช่วงหน้าแล้งนี้ได้เป็นอย่างดี